คือเมื่อกี้ที่ฟังฟังที่คุณdungtrinพูดเนี่ยนะคะ ก็ประมวลของตัวเองก็คือเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆมันเวลาเวลาที่เรา เข้าสมาธิปุ๊บคือ อยากจะเข้าสมาธิตอนที่เกิดทุกข์เยอะๆพอพอเข้าไปปุ๊บเราก็เห็นทุกข์ของเรา พอเห็นทุกข์ปุ๊บมันก็มีความรู้สึกว่า เออมันก็แค่นั้นแต่หลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็ผุดขึ้นมาอีกซึ่งมันเป็นของเก่าๆอดีตชาติไหนก็ไม่รู้อะสิบปีที่แล้วบางทีมันก็ผุดขึ้นมาเองอะนะคะพอผุดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เอาละสิมันมีความคิดปรุงปรุงเข้าไปแล้วก็เหมือนกับเรากระโจนเข้าไปกับความคิดอันนั้น พอเรากระโจนไปสักพักหนึ่งมีสติกลับมาเราก็ถอยกลับมาดูเออ มันก็แค่นั้นมันเป็นอะไรที่ทำร้ายตัวเราเองมากกว่าที่ที่คนอื่นมาทำร้ายเราเพียงแต่ว่า
เป็นนิยามมันก็ได้ว่ามันเป็นขยะทางอารมณ์
ใช่ค่ะ
คือคือขยะทางอารมณ์เนี่ยนะบางทีเราลืมมันไปแล้ว มันเหมือนกับซุกใต้พรมไว้
ใช่
แต่พอเรานั่งสมาธิเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นมา
คือทีนี้พอมันมีปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆค่ะเราก็จะเห็นมันไปเรื่อยๆ นี่ทุกทุกใหม่มันก็มีกลับมามันก็เหมือนกับทับไปเรื่อยๆพอทับไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย เกิดเกิดจิตที่ว่า เออเนาะมันมันมันทุกอย่างมันไม่เที่ยงแต่ความไม่เที่ยงของมันอันเนี้ยมันจะจากความคิดเกิดจากการอ่านว่าเออฟังฟังมาว่ามันไม่เที่ยงก็มันก็ไม่เที่ยงจริงๆแต่ว่าอยากจะให้เห็นตัวตนของความไม่เที่ยงของมันจริงๆว่า ให้เห็นโดยจิตของเราเองอะค่ะเพราะว่า ปฏิบัติมาก็ไม่ใช่ว่าจะต่อเนื่องอะนะคะแต่ว่า ก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่คุณดังดังตฤณพูดแล้วก็ได้ฟังจากที่วันพฤหัสที่พักร้อนก็ได้ฟังเป็นเวลาหกชั่วโมงจากจากเทปอันนั้นนะคะ ก็สิ่งต่างๆที่ที่ทุกคนถามเนี่ย มันเหมือนกับเราเราเป็นมาหมดแล้วแล้วก็สิ่งที่คุณdungtrinแนะนำหรือตอบโจทย์เนี่ยมันมันใช่เลย แล้วเราก็ทำลองทำอานาปานสติดู ปรากฏว่า ตอนนี้เรารู้ชัดถึงลมหายใจ แล้วเข้าใจว่าการหายใจเข้ากับการหายใจออกลมมันไม่เท่ากัน แล้วการหายใจครั้งที่หนึ่งเนี่ยหายใจไปปุ๊บ พอหายใจออกมันก็จะพึบพึบมันเหมือนกับไม่หมดพอเราครั้งที่สองลมเข้า แล้วลมออก มันก็หายใจออกหมด เราก็สังเกตดูว่าการที่เราหายใจออกหมดเนี่ยมันมีความรู้สึกอย่างไรแต่ตอนนั้นที่ฟังจากเทปเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า ปลอดโปร่งโล่งสบายซึ่ง มันไม่เคยเป็นมาก่อนในในในตลอดมาที่นั่งสมาธิหรือเรียนครูสมาธิมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าพอเราเรียนปุ๊บเราเพ่งอะค่ะพยายามกำหนดฐานจิตของเราอยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็พุทโธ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  จนอันนึงเนี่ยมันเหมือนกับ มันเป็นอะไรไม่รู้มันพัดปุ๊บมันเข้าภวังค์พอเข้าภวังค์ปุ๊บมันสติมันเห็นสติสติเราลอยอยู่ มันก็จะสว่างโล่งพอสว่างโล่งเราก็เอ๊ะมันคืออะไร พอเรียนเข้าไปก็บอกเกิดปิติเอ๊ะแล้วปิติมันเกิดยังไงก็เขาบอกเกิดการยิ้มข้างใน เองเขาเรียกว่าปิติอ๋ออย่างนี้เหรอเรียกว่าปิติแต่จริงๆแล้วเหมือนกับว่าพอมาทำที่คุณดังตฤณสอนนะคะ เอ่อเมื่อวันพฤหัสได้ทำจริงๆนะคะก็มีความรู้สึกว่ามันมันแปลกแล้วแตกต่างจากสิ่งที่ทำคือ มันไม่อัดอั้นมันไม่โดนกระแทกคือปกติแล้วเนี่ยมันจะเหมือนที่คุณดังตฤณพูดว่าถ้าเรามีกรรม อะไรที่เราก่อหนักๆไว้มันจะกระแทกมันกระแทกจริงๆค่ะมันกระแทกแบบ อึ๊บเข้ามาเลยแล้วเหมือนกับว่าเราเจ็บปรี๊ดขึ้นในหัวใจทั้งที่เราไม่เป็นโรคอะไรณตอนที่เรานั่งสมาธิ แล้วมันก็จะมีแบบเห็นหลอดลมอะค่ะบีบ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 ขึ้นมาเลยนะบีบจนแบบ เราก็ดูความบีบของมันก็คือแต่เราไม่ได้เอาเอาจิตเราไปบีบด้วยคือมันมันเห็นว่าเออมันมันเป็นรูป บีบ มันเห็นเป็นรูปโดนกระทบ แล้วมันเห็นอารมณ์ที่มา มาหลังจากอันนี้เสร็จมันก็จะมีอารมณ์เข้ามาเราก็จะเห็นเป็นนามเข้ามาเอ๊ะมันเป็นอารมณ์งั้นเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่มีใครอ่ะ มีแต่จิต จิตของเราที่ดูเฝ้าดูเฝ้ารู้แค่นั้น แต่ว่า เมื่อเราไปเผชิญกับสภาวะจริงๆเข้าบางทีเหมือนที่คุณดังตฤณว่าสภาพแวดล้อมถ้าเราไม่ปฏิสัมพันธ์กับเขาสิ่งที่เป็นวจีกรรมของเขามาก็จะไม่กระทบเราแต่ถ้าเราเกิดปฏิสัมพันธ์กับเขาสิ่งหนึ่งที่เราอยากได้คือการเอาชนะ พอเกิดการเอาชนะปุ๊บมันเกิดการอัดอั้นพอเกิดการอัดอั้นปุ๊บวาจาที่ออกไปเนี่ยเราปรุงแต่งให้มันสวยงาม
อืม
แต่สิ่งที่ออกไปที่สวยงามนั้นมัน เป็นมีด
มันเป็นแค่ฉากนอกอืม
มันเป็นมีดที่ เชือดเชือดเชือดเขาแล้วเขากลับไปเนี่ยเขาค่อยรู้ว่าเราเชือดเขาอะแล้วเขากลับมาเป็นอีกแบบหนึ่งกับเราทีนี้เราพยายามที่จะ
อืม
ไม่ทำแบบนั้นมันก็เหมือนกับเราอัดเข้าไปของเราแล้วพอนั่งสมาธิปุ๊บมันตุ้มตุ้มมาเลยค่ะมันมันก็เลย มันก็เลยคิดว่าเราควรจะ หาทางออกอย่างไรคือเล่าเล่านานหน่อยนะคะเพราะว่าหลังจากฟังแล้วประมวลนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ที่ที่ ไปฝึกอะไรมาโดยพื้นฐานเนี่ยไม่เสียเปล่านะมันมันได้กำลัง เพราะว่าพอมาทำอานาปานสติแบบที่พระพุทธเจ้าท่านสอนจริงๆเนี่ย ก็คือทำให้จิตอยู่ในสภาพ พร้อมจะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มันปรากฏอยู่ อย่างตอนเนี้ย สิ่งที่ติดอยู่มันไม่ใช่ รูปแบบการปฏิบัติที่ถูกหรือผิด แต่มันอยู่ที่การที่เราเริ่มจิตของเราเริ่มกระบวนการ รื้อถอนนิสัยเก่าๆทิ้ง มันจะรู้สึกเลยมีอาการปั่นป่วนปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลาคือคือเหมือนกับว่าเอ๊ะสงสัยมัน เราก็น่าจะทำสมาธิมาถูกน่าจะเจริญสติมาใช้ได้แล้วนะแต่ทำไมมันมีอาการปั่นป่วนปั่นป่วนใช่ไหมมันบางทีมันอยู่ๆมีอาการรู้สึกหมองๆขึ้นมาเฉยๆโดยที่หาสาเหตุไม่เจออันนั้นมันเป็นกระบวนการที่กำลังรื้อถอน กระบวนการรื้อถอนเนี่ยนะในการเจริญสติมีอยู่สองขั้น สองขั้นคร่าวๆจริงๆมันมียิบย่อยออกไปเป็นร้อยๆร้อยๆขั้นเลย แต่จะพูดแบบให้เข้าใจง่ายที่สุดเห็นภาพชัดที่สุดมีอยู่สองขั้น ขั้นแรกคือรื้อถอนนิสัย นิสัยทางใจเนี่ยนะจะเป็นคนยึดมั่นถือมั่นจะเป็นคนอารมณ์ร้ายจะเป็นคนที่มีความอยากเอาชนะหรือว่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าไม่ยอมรับอะไรตามจริงเนี่ย ตัวระหว่างที่มีอาการรื้อถอนนิสัย นะมันจะมีอาการต่อสู้กับตัวเอง เหมือนกับมีคนสองคนสู้กันแต่เราอธิบายไม่ถูกรู้แต่ว่ามันมีอาการยื้อกันอยู่ ในอาการยื้อกันอยู่เนี่ยถ้าเรามองไม่ออกว่าเนี่ยเขากำลังสู้กันเขากำลังตัวตัวเดิมเนี่ยก็พยายามยึดไว้ตัวใหม่ก็พยายามจะฉุดกระชากลากถูออกไป เราจะมองอารมณ์ตรงนี้เป็นอารมณ์ปั่นป่วนแล้วสงสัยว่ากำลังทำอะไรผิดอยู่หรือเปล่า จริงๆไม่ได้ทำอะไรผิดทำถูกแล้วต่างหากมันถึงจะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมา พอเนี่ยนะ กระบวนการรื้อถอนนิสัยเนี่ย มันจะ สิ้นสุดลง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง คือพูดง่ายๆว่านิสัยใหม่กลายเป็นปกติของเรา ตอนนี้มันยังไม่ปกติไงมันยังกลั้วอยู่ สองขั้วสองข้าง ระหว่างขั้วที่จะเอาไว้ตามเดิมกับขั้วที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่ วิธีที่จะสังเกตวิธีที่จะดูนะก็คือ ความรู้สึกปั่นป่วนอารมณ์ที่มันรู้สึกหมองหมองมัวมัวมีความเศร้าหมองมีความอาลัยอาวรณ์ที่บอกไม่ถูก รู้แต่ว่ามัน อารมณ์มันซับซ้อน มันมีความรู้สึกเหมือนกับอะไร อะไรอะไรบางอย่างที่เราก็ไม่สามารถมองเห็นว่าเรากำลังอาลัยอาวรณ์อะไร ในอาการแบบนี้ เราดูตัวอาการอาลัยอาวรณ์หรือตัวอาการที่มันมีอาการปั่นป่วนหรือตัวตัวอาการที่มันมีอาการสู้กัน นะ อะไรที่กำลังปรากฏเด่น เราดูตรงนั้นแหละ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยมันมันมีความรู้สึกตั้งอกตั้งใจฟังเป็นพิเศษ เพราะว่ารู้สึกว่านี่คือทางออก เห็นไหมมันมันจะมีอาการปั่นปั่นปั่นอยู่ข้างในลึกๆ
มันจะมีอาการแบบแน่นๆนิดนึงแล้วมีความรู้สึกว่า
อ่านั่นแหละ
กำลังเปรียบเทียบว่าอารมณ์มันนั้นจริงจริงอย่างที่คุณ dungtrin ว่าคือไปนึกคือคิดคิดนะคะใช้ใช้ความคิดมากกว่าคือแทนที่จะเห็นมันแทนที่จะเห็นว่าอารมณ์มันนั้นแต่เป็น
อ่า อ่าฮะ อ่า
คิดตามว่าเป็นอารมณ์อันนั้นหรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่
อ่า อ่า ทีนี้คือจะอันนี้คืออารมณ์ที่ยกตัวอย่างได้จะนิยามว่าอึดอัดหรืออะไรก็แล้วแต่ เนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวที่ปรากฏเด่น เวลาที่เอ่อมันมีอาการสู้กัน คุณก็จะรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน มันเหมือนกับเอ่อ อารมณ์เนี่ยมันไม่ชัดเจน
มันมันเหมือนกับคนสองบุคลิกค่ะ
อืม อ่าใช่
คือเหมือนกับพยายามที่จะกดข่มอารมณ์เก่าที่เป็นอาสวะที่คิดว่ามันไม่ดีแล้วเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้น
อ่า อ่า อ่าฮะ อืม
แล้วเวลา present ออกมานี่เหมือนคนอารมณ์ไม่ปกติ
อ่าอ่าฮะ
เขาจะมองเราว่าเป็นคนอารมณ์ไม่ปกติแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับเราสู้กันเองภายในว่าเฮ้ยเราเรานั่งมาแล้วเราทำมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า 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 ตัวตัวที่มันปรากฏชัดอยู่ตัวที่มันกำลังเด่นอยู่เราดูตัวนั้น พอพอดูเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันมีความอึดอัดมากกว่านี้เห็นไหม ตอนเนี้ยมันแตกต่างไปแล้วมันคลายตัวลงพอได้อธิบาย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีอาการเหมือนยื้อเหมือนต่อสู้กับตัวเองเหมือนมีอาการกดข่มมีอาการที่เราอึดอัดคัดแน่นยังไงก็แล้วแต่ ดูด้วยอาการยอมรับว่ามันจะแสดงความไม่เที่ยงให้เห็นอย่างไร พอดูไปดูไปตอนแรกเนี่ยมันจะเห็นแต่อาการเด่นๆนั้นแสดงความไม่เที่ยงนะ แต่พอดูด้วยอาการยอมรับไปเรื่อยๆ มันจะมีความรู้แยกย่อยตามมาอีกว่าไอ้อารมณ์ที่มันขัดแย้งปั่นป่วนอึดอัดหรือมีอาการยื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไร ตอนแรกๆเราจะไม่รู้สึก แต่พอมองไปมองไปเนี่ยมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆว่าไอ้อารมณ์ยื้อแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะของเก่ามันอยากได้อะไร ของใหม่อยากให้เป็นอย่างไรแทน เข้าใจพอยใช่ไหม
เข้าใจเลย
อ่าเนี่ยตัวเนี้ยคือคือมันจะเห็นความอยาก ปรากฏชัด อยากจะเป็นแบบเดิมกับอยากจะเป็นแบบใหม่มันสู้กันพอเห็นอาการอึดอัดหายไปตัวความอยากทั้งคู่มันก็หายตาม คือไม่ว่าจะอยากแบบเก่าหรืออยากแบบใหม่ มันเป็นภวะตัณหาทั้งคู่ แต่เมื่อเรารู้สึกถึงความไม่เที่ยงของอาการอึดอัดอาการยื้อ นะแล้วอย่างเมื่อกี้เนี่ยพอมันหายไป ตอนแรกๆเราจะรู้สึกแค่รู้เฉยๆรู้ว่ามันหายไป แต่ครั้งต่อมาพอมันเกิดอาการยื้อ คราวนี้มันจะเห็นเลยว่าความอยากสองขั้ว กำลังรบกัน แล้วความอยากแบบนี้มันจะชัดเจนตอนตอนแรกๆอาจจะ มัวๆนะไม่ชัดเจนว่ามันอยากอะไร แต่ยิ่งจิตมีคุณภาพยิ่งจิตสะอาดจากไอ้ความยึดมั่นถือมั่นมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งเกิดความแหลมคม คือแยกแยะออกเลยว่าเนี่ยมันอยากอย่างนี้มันออกมาเป็นคำๆเลยนะ และ ตัวใหม่มันอยากจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันจะอธิบาย ซึ่งไม่ใช่ความคิด แต่มันออกมาจากความจริงที่จิตประจักษ์ เข้าใจหลักการนะคือสรุปสั้นๆแค่ว่าพอเห็นอาการยื้อรู้อาการยื้อนั้นไป พอเห็นอาการยื้อนั้นยอมรับอาการยื้อนั้นนะยอมรับตามจริงว่ามีอาการยื้อไม่ต้องทำอะไรเลย มันจะค่อยๆคลายตัวออกให้ดู พอคลายตัวออกแล้วเนี่ยคือรอว่าเออเดี๋ยวมันจะยื้อใหม่อีกเมื่อไหร่ ไม่ไม่สนใจว่ามันจะกลับมาอีกกี่ร้อยกี่พันครั้งแต่เราสนใจแค่ว่าจะยอมรับตามจริง และ อย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยที่พูดไว้เมื่อกี้เป็นแค่แผนที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่อย่าไปพยายามแยกแยะด้วยวิธีคิด ว่าไอเนี่ยเรากำลังยื้อด้วยอารมณ์แบบนี้ เพราะพอความคิดเข้ามาขัดจังหวะปุ๊บเนี่ยนะมันจะกลายเป็น กำหนดให้ตัวเองเนี่ย อ่ามันมันมันจะปรุงไปว่าเอ้ยเราของเก่าอย่างนั้นอย่างนี้มันมันกลายเป็นวิเคราะห์ไปแล้ว อารมณ์วิเคราะห์เนี่ย มันจะก่อให้เกิด สภาพที่เรียกว่าจินตามยปัญญา แล้วเสร็จแล้วมันไปตัดทางเจริญของภาวนามยปัญญาทิ้งไป ทางที่ถูกคือยอมรับว่าเกิดอาการยื้อขึ้นมา แล้วเห็นมันหายไปเห็นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเกิด ความรู้แจ้งขึ้นมาเองว่าอารมณ์อยากอารมณ์ยื้อต่างๆเนี่ยมันมีเหตุมีผลอย่างไรโดยไม่ใช้วิธีคิด เข้าใจที่พูดไหม คือคือของคุณเนี่ยจะเป็นเหมือนกับนักวิเคราะห์ ชอบชอบ วิเคราะห์ว่ามันเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ ด้วยอารมณ์เคยชินแบบนั้นเนี่ยมันจะนำไปสู่ การสรุป ซึ่งไม่ใช่การรู้ เนี่ยเวลาเจริญสตินะถ้าจะให้ก้าวหน้าจริงๆเนี่ยคือต้องไม่ให้มีการสรุปด้วยวิธีคิด แต่ฝึกให้มันยอมรับตามจริงจนเห็นภาวะความจริงตรงนั้นมันสลายตัวไปต่อหน้าต่อตาซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นครั้งไม่แคร์ว่าจะกี่ครั้ง แต่แค่ว่าเราจะแค่รู้ไม่ใช่ไปวิเคราะห์ พูดง่ายๆว่าช่วงนี้ตั้งตั้งสเปคไว้เลยผมผมกำหนดให้ง่ายๆเลยภายในเจ็ดวันนี้เวลาเกิดอารมณ์ยื้อขึ้นมาแล้วเราเห็นนะห้ามคิด ว่าเนี่ยเหตุผลว่ามันมันอยากเป็นของเก่าหรืออยากเป็นของใหม่เนี่ยมันคืออะไรห้ามคิด แต่ให้รู้แบบเมื่อกี้เนี่ยว่าเออมันมันมีอาการยื้อจริงยอมรับแล้วก็เห็นมันหายไปเอาแค่นี้อย่างเดียว พ้นเจ็ดวันไปเนี่ยนะเราจะเริ่มรู้สึกขึ้นมาเองว่า ด้วยอาการรู้ในลักษณะนี้ไม่ไปวิเคราะห์สรุปเนี่ย มันเกิดความรู้แจ้งขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง คือที่นึกบางทีนะเรานึกว่าเรามีเหตุผลอย่างนี้ จริงๆแล้วมันลึกซึ้งกว่านั้น มันจะเห็นเป็นอดีตสัญญาผุดขึ้นมาบางทีเป็นภาพเลยนะ ลองนึกดูเวลาที่เราใช้วิธีคิดวิเคราะห์เนี่ยมันจะไม่ออกมาเป็นภาพมันจะออกมาเป็นข้อสรุปเป็นคำพูด แต่ถ้าหากว่า เราดูโดยความ ใจเฉยๆแล้วไม่ไปวิเคราะห์อะไรมันเลย ในที่สุดเนี่ยผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นนิมิตเลยนะ ไอ้ ความเข้าใจว่าต้นสายปลายเหตุของความอยากต้นสายปลายเหตุของของใหม่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะออกมาเป็นภาพเลยว่าเนี่ยเราเคยทำอย่างนี้เคยพูดอย่างนี้ ซึ่งมันลึกซึ้งกว่ากันเยอะ มันลึกซึ้งกว่าการสรุปด้วยความคิด คือด้วยความคิดเนี่ยบางทีเราแค่อาศัยจดจำ แต่ตอนที่มันมาเป็นนิมิตเนี่ยนะมันแสดงเป็นภาพยนตร์เลย ภาพยนตร์สั้น อย่างใจตอนเนี้ยมีปิติ ขึ้นมานิดๆเนี่ยตรงตรงที่รู้สึกปิติขึ้นมาเนี่ย
ใช่ใช่คือคือมีความรู้สึกว่าเออเรา เราก็เคยทำแบบนี้อะค่ะแล้วก็ก็เห็นภาพแบบนี้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า มันขาดความต่อเนื่องหรือความชี้แนะจากใครเพราะว่าเราเราปฏิบัติคนเดียวที่บ้านแล้วก็ไม่ไม่ได้ไปฟุ้งซ่านกับกับคนอื่นเขาเพราะว่า ไม่ชอบการทดสอบอารมณ์ไม่ชอบอะไรที่ที่ที่มัน มัน ไม่รู้อะไม่ไม่ค่อยชอบฟังอะไรอย่างนั้นนะคะแต่ว่าจะรู้ของตัวเอง
อ่าอย่างตอนเนี้ยเวลาที่เกิดปิติขึ้นมาเนี่ยนะให้มองว่าปิติตรงนี้ไม่ได้เกิดจากวิธีคิดวิเคราะห์
ใช่ค่ะ
แต่มันเกิดจากการที่เรารู้ค่อยๆซึมซาบ
ใช่
แล้วก็มันเหมือนจะผุดขึ้นมาเป็นห่วงๆนะคือไม่ได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ เราก็เห็นไปว่าอาการปิติที่มันผุดขึ้นมาเหมือนกับน้ำพุพุ่งขึ้นมาทีละละลอกละลอกเนี่ยเป็นแค่สภาวะที่แสดงความไม่เที่ยงอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเคยชินว่าไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่ามันมาจากไหน แต่แค่รู้ว่ามันค่อยๆผุดขึ้นมาทีละละลอกละลอก
งั้นสรุปว่าอย่างอย่างความอยากก็เหมือนกันใช่ไหมคะอยากอยากได้อย่างงู้นอยากเป็นอย่างนี้ อยากให้เขาทำอย่างนี้ให้อะไรอย่างนี้ทำไมไม่ทำตามที่เราคิด
คือคือถ้าถ้ามันอยากขึ้นมา แค่ เราดูให้ออก ว่า อาการดิ้นรน อาการที่มันยื่นออกไปเหมือนกับคล้ายๆโดยภาพทางใจนะมันจะเหมือนกับมือออกไปบีบคอเขา หรือไปมือออกไปแบบ ยื้อยุดฉุดกระชากอะนะว่าทำไมไม่เข้าใจสักทีนะ ไอ้เนี่ยมันง่ายๆอธิบายชัดที่สุดแล้วแต่ ก็ไม่เหมือนกับจะไม่รู้สึกรู้สาเหมือนกับจะไม่มีจิตสำนึกอะไรทำนองนี้มันจะมีอาการคล้ายๆไปเขย่าคอเขาเขย่าไหล่เขาอย่างเงี้ยภาพทางใจลักษณะของอาการอยากของเรามีลักษณะอย่างไรเนี่ยเรารับรู้ตามจริงนะ
นี้ถ้าถ้าเวลาปฏิบัติเนี่ยก็เริ่มต้นจากอานาปานสติที่คุณdungtrinสอนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่โอเค
คำถามสุดท้ายนะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าเรานั่งไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยอย่างที่เคยเคยเคยเรียนไว้ว่า มันจะมีเหมือนลมพัดวูบหนึ่งอะค่ะ แล้วเราตกไปอยู่ในภวังค์นั้นมันมันหมายความว่ายังไงคะแล้วก็มันมีแสงจ้าขึ้นมาแล้วแสงจ้านั้นนั้น
ก็เป็นอาการที่จิตรวม เป็นอาการหนึ่งของจิตรวม คือทำมาพอสมควรแล้ว ที่ทำมาเนี่ยไม่สูญเปล่ามันสั่งสมกำลังมาเพียงแต่ว่าเรามาปรับมุมมองให้ชัดเจนมุมมองภายในคือไม่พูดถึงวิธีการภายนอกนะวิธีการภายนอกมาถูกหมดแหละ นะแต่ว่าวิธีการภายในเนี่ยทำยังไงเราถึงจะมองเห็นตามจริงได้ ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่มันวูบตรงนั้นนะคือการรวมของจิตนะ โอเค
ขอบคุณมากค่ะ